สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมกลับเข้าสู่ช่องข่าวสีสันข่าวดาราเช่นเคยนะคะ กับวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม โดยข่าวเที่ยงวันวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูความเคลื่อนไหวของแต้วณฐพรนะคะ กับว่าที่เจ้าบ่าวอิจฉากันทั้งวงการ แต้วควงว่าที่สามีเช็คอินที่ยุโรปนะคะ สวีทหวานกลางสระว่ายน้ำกันเลยค่ะ แต้วณฐพรว่าที่สะใภ้หมื่นล้านเกี่ยวก้อยกับว่าที่เจ้าบ่าวประไนพรประภาเที่ยวยุโรปแต่ละโมเมนต์สุดหวานโรแมนติกมาก หลังจากคบหาดูใจกันมานานถึง สี่ ปี เป็นรักที่หวานอย่างต่อเนื่องมากๆสำหรับคู่รักของนางเอกสาวแต้วณฐพรนะคะ กับประไนพรประภานักธุรกิจหมื่นล้าน หรือที่สื่อบันเทิงเรียกขานกันว่าไฮโซไน และต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมาประไนพรประภานะคะ ก็ได้ทำเซอร์ไพรส์สาวแต้วณฐพรด้วยการขอแต่งงานท่ามกลางความอบอุ่นของทั้งสองครอบครัว ที่บ้านเขาใหญ่ของตระกูลพรประภา เพื่อนพ้องและแฟนคลับต่างร่วมแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามทีเดียวค่ะ ล่าสุดนั้นแต้วณฐพรและประไนก็ได้เหินฟ้าเช็คอินยุโรปเป็นทริปที่สวีทหวานมากๆ เพราะแต่ละสถานที่ที่ทั้งคู่ไปนั้นบรรยากาศหรูหราโรแมนติกเหมาะกับคู่รักจริงๆเลย และภาพล่าสุดส่งตรงความหวานจากอังกฤษแต้วณฐพร สวีทหวานกลางสระน้ำเรียกว่าสระในน้ำกลายเป็นน้ำเชื่อมไปซะแล้วและช็อตนี้เอง ต้องบอกเลยว่าภาพสวยมากสถานที่ยังโรแมนติกสุดๆอีกด้วย จนหลายคนอยากรู้เลยว่าที่ไหนและมีชาวเน็ตก็ต่างคาดเดากันว่านี่คือโรงแรมหรูที่จัดงานแต่งสุดไฮโซ ก็ไม่รู้ว่าทริปนี้แต้วและประไนมาดูงานวิวาห์หรือเปล่านะเนี่ยและทริปนี้เองหลายคนก็แอบแซวว่าภาพหวานละมุนคล้ายพรีฮันนีมูนจริงๆ เห็นภาพนี้แล้วแฟนคลับอยากจะวับไปเห็นแต้วณฐพรในชุดเจ้าสาวกันเลยจริงๆค่ะ ค่ะก็เป็นภาพล่าสุดของไฮโซประไนและแต้วณฐพรนะคะ ที่พากันไปเที่ยวถึงอังกฤษนะคะ และก็ในภาพนั้นเราจะเห็นว่าทั้งสองนั้นอยู่ในโรงแรมแห่งหนึ่ง โดยในโรงแรมแห่งนี้ก็มีชาวเน็ตต่างเข้ามาบอกว่าเป็นโรงแรมหรูที่จัดงานแต่งสุดไฮโซ และก็พากันเดาว่าไฮโซประไนและแต้วณฐพรมาดูโรงแรมนี้เพื่อในงานแต่งหรือเปล่านะคะค่ะจะเป็นอย่างไรนั้นเราก็คงต้องรอลุ้นกันต่อไป แต่ที่แน่ๆเราไปชมภาพหวานๆของพวกเขากันก่อนเลยค่ะ